มาอยู่กับเกม Platform 8 เป็นเกมแนวเดินวนลูปหาสิ่งผิดปกติ เป็นคนสร้างเดียวกันกับ The Exit แปด นะ โอเค ตอนนี้กูก็นั่งชิวๆอยู่ กูต้องลุกใช่ไหม อ๋อโอเค กูต้องลุก คือโบกี้มันก็สั้นๆแค่เนี้ย คงไม่ยากหรอกมั้ง เป็นไงลุง สบายดีไหมไม่เจอกันนาน แกก็ยังกดโทรศัพท์เหมือนเดิมเลยอะ นั่น กูเห็นตั้งแต่ไกลลุงแกนั่งรอกูอยู่ข้างหน้า ไอ้เหี้ย มีอะไรแปลกน่าจะไปข้างหลัง ไม่มีอะไรแปลกก็น่าจะไปข้างหน้า ใช่ไหม โอเค อันนี้กูคิดว่าไม่แปลกนะ ไม่แปลกไปข้างหน้า อ่า เป็นไง ฮึบ เอ่อ อะไรวะ แล้วไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย มึงอย่าลงนะ อย่าลง เฮ้ย หมอกเหี้ยอะไรลงเนี่ย โอเค อันนี้สิ่งแปลกๆใช่ไหม นี่ไง มันบอกว่าอย่าลงนะ กูไม่เชื่อ ทำไมอ่ะ อุ้ย คัสซีเลย กูอยู่ในหมอก รถไฟหายเฮียกูมาลงสถานีผีสิงแล้วเนี่ย คูคูดู กูคงต้องเดินตามทางรถไฟไปเรื่อยๆมั้ง เฮ้ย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 หมอกหนาจังวะ เฮ้ย เฮ้ย หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆ อ่า เรียบร้อย คือกูกำลังจะไปไหนเนี่ย คือเกม open world จังเลยอะ เอาเฮ้ย กลับมาที่เดิม Achievement ปลดล็อกกลับบ้านไม่ได้ <laughs> โอเค กูเดินเข้าป่าเลยอะอืม เรียบร้อย กลับบ้านได้แล้ว เจอเสาไฟอีกแล้ว เจอทางรถไฟอีกแล้ว โอเค กูกลับบ้านไม่ได้แล้ว คือออกไม่ได้ก็ไม่ให้กูเริ่มใหม่นะ ให้กูติดอยู่ในนี้ตลอดไป กูต้องออกเกมเท่านั้น นั่นแหละคือทางออกจากที่นี่ไอ้เหี้ย โอเค มา กลับมาใหม่ โอเค อันนี้ดูไม่มีอะไรแปลกนะ ไปข้างหน้ากลายเป็น โอเคลุง ลุงเป็นที่อะไร jump scare แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์มาดิ เหี้ย อันนี้ดูปกติไม่มีอะไรแปลก อ่าฮะ น่าจะใช่ ไปข้างหน้าเลย กลายเป็น กลายเป็นอะไรวะ นี่หรอ คือกูต้องดูอันนี้ใช่ไหม ศูนย์ ศูนย์เหมือนเดิม อ่า แสดงว่าเมื่อกี้มีอะไรแปลก เฮ้ย เฮียเอ้าโอ้ เรียบร้อยกูโดนอะไรเนี่ยกูก็คิดว่าแค่ประตูไอ้มนุษย์ล่องหนเหี้ยนั่นใครอ่ะ โอเคมือมือแปะกระจก กลับไม่ได้เข้าใจละ มันคือแนวเดินไปเรื่อยๆโอเคมันไม่ใช่แนวแบบว่าเห็นอะไรแปลกๆกลับหลังแต่รอยมือมันคืออยู่ตรงนั้นนะอือฮึแสดงว่าจะเอาตรงนี้เลยใช่ไหม เอาดิแปะมาดิ ไอ้ควายกูรู้แหมมีเว้นระยะไงอืมรู้ทันน่ะ ไป ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยใครพูด ข้างหน้านั้นเหรอ กูโดน jump scare ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดิ เออกูมาแล้ว เออฮัลโหล เรียบร้อย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห หน้าใครเขาเนี่ย เฮ้ย ป้ายตรงนั้นคืออะไรวะนะเหลืองๆนะมันบอกว่าอย่าเพิ่งไปขบวนต่อไปจนกว่าสิ่งแปลกๆในขบวนนี้จะหายไป มีอะไรแปลกวะ และกูไม่ได้ โอเค กูเห็นละ อีอนิเมะนี่เป็นไรเนี่ยเว้ย โอเคหายแล้วกลับมาคาวาอี้เหมือนเดิม เฮ้ย เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่มันมาดึงกูเข้าความมืดอีกแล้วว่ะ กลับได้ปะ กลับก็ไม่ได้ต้องโดนดูดเข้าความมืด
開けてください。誰かいませんか？
เฮ้ย เอ้า หายไปแล้วคือมันเคาะจนมันเหนื่อยมันก็ไปเลย โอ้ย ไอ้ลุงไอ้เหี้ย ไม่มีหัว ลุงผีหัวขาดโอ้โอ แกหันแกหันมาแล้ว แกมองไม่เห็นหรอกแกไม่มีหัวไอ้เหี้ยกูแอบข้างๆนี่รอดไหมเนี่ย ปล่อยให้แกเดินไป เหี้ย ไปแล้วลุง โอเค คือมันมี jump scare ป่าวะ อยากลองเหมือนกันอะ เฮ้ยลุง ลุง ลุง ฮัลโหล สวัสดีครับ โอเคแกคนดีนี่ แกไม่ jump scare โอเค อุ้ย เอาอีกแล้วป้ายเหลืองนี่อีกแล้วอนิเมะใช่ไหมอนิเมะไม่ตาโบปากโบแล้ว อะไรสักอย่างแหละ เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ นั่นมันอะไรอะไรวะน่ะ ฮะแปดเก้าสี่อ๋อเข้าใจแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่อ่าโอเค อะไรเนี่ย โอ้โหดับแต่ละทีก็มาหากูแต่ละที โอเค ลาก่อน โอ้ ไอควายโดนกูเล่นอย่างนี้ทำไม อีผีเฮี้ยนี่ ไปแล้วไม่ได้แดกกูหรอก แต่กูก็อยากโดนมึง jump scare ถ้าเข้าถึงตัวกูได้จะเป็นยังไงอะกูก็อยากจะรู้มึงอะมึงทำอะไรกูได้วะ เจ๋งมากเมื่อกี้ อะฮะกูเริ่มใหม่อีกแล้ว <laughs> เสียเวลาจริงๆ เออ เออ ไฟไฟดับประตูหาย แล้วข้างหน้า ข้างหน้าประตูก็หายกูต้องโดนอะไรสักอย่างตรงนี้แหละโดนส้นตีนแน่ๆเต็มเต็ม เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเอ้ย มีประตูข้างๆที่มันเข้าไปได้อันนี้ไม่มีใครเลย อันนี้ไอ้เหี้ยใส่ชุดสูทโอเค กูควรไปที่ที่ไม่มีคนใช่ไหมมาในนี้ไม่มีเจ้าของ เป็นไง อ่า โอเค กูกลับมาได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจนึกมนุษย์ล่องหนไม่กระแดกกูอีกที โอเค เอาอีกแกไอ้ปลายเหลือง โอ้ย โอเคนี่ไงแปลกโอ้ย เฮ้ยกูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้คืออะไร ฮะไอ้มนุษย์ล่องหนแม่งอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ เฮ้ย ลุงแกถ่ายคลิปกูอือหือลุง ทำไมวะลุง ลุงจะถ่ายผมทำไมวะผมถ่ายจริงๆเหรอลุง ลุงถ่ายผมทำไมเนี่ยฮะ ลุง ต้องการอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย รถไฟ โอ้ยกูไหว เรียบร้อยกูขึ้นไปไม่ได้แล้ว โอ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 เคโอเคกลับมาที่เดิม โอเค เฮียอะไรวะเนี่ย แม่งเอาเอาเยอะเอาเยอะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไป โอ้ย what the fuck โอเคมันกลับเป็นปกติแล้ว <laughs> อยู่ดีกลายเป็นรถไฟเหาะเฉยเลย อุ้ย เฮียนี่อีกแล้วไอสัตว์ โอ้ยเฮีย กูว่าแล้วห้ามละสายตา โอเค อันเนี้ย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 ไวขนาดไหนวะมึงอะอยากรู้จริงอันนี้ กระจอกกระจอก ประตูกูต้องเปิดประตู โอเคหายไปแล้ว เฮ้ย ประตูข้างหน้าเปิดไม่ได้ ไอ้ลุงมึงหายไปไหนเฮ้ย แกยืนตรงนั้นน่ะ ลุง ลุงจะแดกกูไหมเนี่ยไม่อยากเดินไปใกล้เลย โอ้ย อะไรเนี่ยมันหลอนมีไหมเนี่ยไม่มีโอเค โอ้ น้ำท่วม น้ำแดงท่วม เรียบร้อย เอาไฟดับวัด โอ้กูเดินไปสุดตรงนั้นน่ะมันต้องทำอะไรแปลกๆกันแน่หรือไม่ตัวไหนก็ลุกมาตัวหนึ่งอะ รีบไปรีบไปประตูล็อกโอ้ อ๋อ มันเว้นที่มาให้กู โอเคพวกได้เลย เป็นไง อืม ไงเพื่อน เป็นไงบ้าง กูนั่งแล้วได้อะไรเนี่ยกูนั่งไม่ได้อะไรหรอก แต่กูลุกอะได้แน่ๆอืม มึงจะทำอะไร ไม่ทำใช่ไหมโอเคประตูเปิดแล้วไปไป โอ้ยผิดคาดแม่งไม่ทำอะไรกูสักตัวดี โอ้ เฮีย มือเป็ด อะไรอ่ะเหมือนกวักมือเรียกกูเหรออะไรอ่ะ เอ้า กลับไปแล้ว โอ้โห โอเคแม่งจะเอามือมาคำ อุ้ย ไอ้เหี้ยอันนี้กระแทก กะเอาตายนั่นน่ะ อ่ะถ้ากูยืนอย่างเงี้ย ตัวไหนเปิดอ่ะมาดิมึงทำอะไรกูวะ โอเคก็ประมาณนั้น jump scare เป็นอย่างนั้น อ่ากูยอมเสียเวลาเล่นไปเรื่อยๆเพื่อได้เห็นฉากอะไรที่มัน Amazing อย่างนั้น ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เด็กเอ่อฮัลโหล ต้องการอะไร หาฉัน โอเค เล่นซ่อนแอบสินะ ไปแอบไหนวะ แอบเนียนด้วย เฮ้ย โอ้โหอยู่นี่นี่เองเจอแล้ว เล่นซ่อนแอบเฉยๆไม่มีอะไร โอ้โหลุงแกเอาอีกแล้วกูต้องรอแกกลับไปปกติใช่ไหมหรืออะไรเนี่ยเดินเข้าไปใกล้แกก็เล่นกูเลยอะ กูนั่งรอแกได้อะ อืม คือมองไปตรงอื่นไฟมันไม่กระพริบกูห้ามมองแกเหรอ อ่าน่าจะใช่ปะ นี่เรียบร้อยลุง โอเค ห้ามมอง โอ้โห อะไรอีกเนี่ยก็แค่คนดินน้ำมัน ไม่มีอะไรหรอกโอเคกูไปละ อะไรของพวกมึงวะ โอ้อะไรอีกเนี่ย อย่าขยับเมื่อมันกระพริบคือถ้าไฟดับก็คือห้ามขยับใช่ไหมโอเค คือมึงบอกว่าถ้าไฟกระพริบห้ามขยับเมื่อกี้กระพริบเหรอหรืออะไรวะกูอ่านอะไรผิดหรือเปล่ากูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอาจจะใช่นะ อันนี้หาสิ่งแปลกๆ โอ้โห โอเค อ่าฮะ ไอ้มนุษย์ล่องหนเดินไม่มองมันไหม อืม อุ้ย เสียงเหมือนมันไปแล้วโอเค เอาอีกแล้ว หาสิ่งผิดปกติ เฮ้ย หัวสั่นเป็นคนอินเดียเลย เฮ้ย แค่นี้ใช่ไหมไม่มีอะไรแปลกๆแบบ jump scare ใช่ไหม โอเคแกว่งเฉยๆ เฮียอะไรเนี่ย ประตูเปิดแล้วถ้ากูกระโดดลงไปอ่ะ ก็น่าจะตายแหละกูอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะ แต่ถ้าจอดำเฉยๆก็พ่อมึงตายนะ อ่าลองดูดิฮึบ โอ้โหตกโลกไปเลยเรียบร้อยแบ็กรูม แดงแป๊ดคืออะไรมันจะมีฉากฆาตกรรมเกิดขึ้นเหรอ แค่ไฟแดงโอเค โอ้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 กระพริบกระพริบ มันกระพริบเพราะอะไรวะ ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆกระจกก็แตก เอาอีกกูกูวิ่งไม่ได้อะกูวิ่งไม่ได้อะกูวิ่งไม่ได้อะโอเค ไอ้ล่องหนไอ้ล่องหนตามกูอยู่ ไม่ต้องไปมองมันไม่ต้องสนใจแม่ง ปัญญาอ่อนล่องหนล่องหนไปเลยไม่มีใครสนใจมึงเออ โอ้ น่ามาอะไรกูจะไม่โดนอะไรใช่ไหมถ้ากูไปเปิด โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนอะไรโอเค เอาอีกไอเด็กโอเคมันเขียนว่าถ้าแสงสว่างอะห้ามเดินโอ้โหกูก็คิดว่าบิงบิงกระพริบกระพริบอ่าอ่านหนังสือคุยอะไรเนี่ย ใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้แล้ว ไอเด็กไม่ jump scare กูใช่ไหม โอเค ไปแล้ว ไฟดับ เกิดอะไรขึ้น ฮะ ถึงสถานีแปดแล้ว นี่ไงโอเคกูไม่ได้มองเลย กูต้องลงอันนี้ใช่ไหม โอเค ลง โอ้โหเรียบร้อยออกจากรถไฟ อุ้ย อะไรวะเนี่ยที่ไหนเนี่ยโอเค ออกกันนะ ไป กลับบ้าน ทางไหนอีกเนี่ย มาทางนี้ก่อนดิ ทางนี้ไปไหนอะเฮ้ย Exit แปดเหรอ โอ้โหโอเคเป็นที่ที่คิดถึงชะมัดเลยเอาละพวก มา โอ้โห มันคือเหตุการณ์ก่อนที่จะไปเล่นเกม The Exit แปด โคตรเท่เลยคือต้องไป Exit แปด อยู่แล้วใช่ไหมมันมีสองทางให้ไปอ่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยไม่เคยเห็น โอ้โห เปิด หมายความว่าไงเนี่ยเอ้า ทำไมมันบอกแปดวะเดี๋ยวใช่เหรอโม้ปะเนี่ย เอ้าไม่โม้ของจริง ออกไปขาวอ๋อโอเคคุณนึกว่ายังมีอีกทางเลือกหนึ่งให้เดินไปอาจจะได้แบบว่าไม่ต้องมีเกม Exit แปด ขึ้นมาแต่มันมีเกมไปแล้วไงก็ประมาณนั้นเกมก็เท่ดีนะไม่ต้องหาสิ่งแปลกๆกลับหลังเดินหน้ากลับหลังกูก็พูดซะเท่เลยตอนแรกไอ้สัส <laughs> เกมไม่ใช่อย่างที่กูพูดเลย